ฮะเจ้าตุฮะ ตุ ซี เอ็น Loop นะฮะ ตุสุดทางตรง โอ้โห เป็นไงครับ นี่ฮะ เป็นไงฮะ ยางโตโยไทนะครับ เป็นไงฮะ สาวสวยจากโตโยไทแล้วก็นิโตะนะครับ Racing Performance นะครับ ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆอ่ะ ซึ่งนิโตะเองเนี่ยได้ข่าวมาว่าก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่อีกตัวหนึ่งนะ สำหรับคนที่ เป็นแฟนคลับของนิโตะนะครับ นิโตะนี่คุยกับทางทางด้านเฮียเกาเขาบอกว่า ทำ cat ฮะ สำหรับรถที่พวกไปตัด cat มาแล้วอ่ะนะครับ แล้วหา cat เดิมใส่ไม่ได้ใช่ไหม ทางนิโตะอ่ะเขาผลิตตัวนี้ออกมานะ นะครับ ใครที่แบบต้องการใส่ cat กลับไปนะครับ ไปหาที่เฮียเกาได้เลยนะครับนิโตะนะครับทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็ขึ้นมานะครับ ผมว่าดีนะ สมัยเด็กๆนี่ผมตัดทิ้งแล้วตัดเลยนะ หาใหม่ไม่ได้เลยนะ นะครับ เพื่อจะแบบเอออยากได้กลับมาเป็นรถเดิมนะครับ ไปนี่เลยฮะ ไปใส่ cat นะครับ ไปหา cat กลับมานี่ฮะเฮียเกาลิโตะเขาเล็งเห็นตรงจุดนี้นะแล้วแล้วก็คุณต้นนะ แหมก็เลยทำตัวนี้ขึ้นมาเจ๋งนะผมว่าเจ๋งดี
อ่า
อะไรอ้าอะไร มาถึงก็อ้า
ฝนเริ่มเบาละ
เหรอ
ฝนเริ่มเบาละ
นะครับในทีมนี้นะครับก็จะมีโอ้กองเชียร์เขาเยอะฮะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นโอภาสคงทนนะจากสายลมเย็นเรซซิ่งนะเจ้าขุนนะ
อืม
เอ่อมีใครอ่ะอารันเทียนลังสีอ่าอารันเนี่ย
จุลเทพสุพรรณรัตน์นี่ก็เปอโย
ใช่ อ่าอารันเทียนลังสีนี่ก็จินดาหมูหมาก
อ่า
อื มนะธีรพัฒน์พิมพาเรืออย่างงี้
ครับ
นะ ชื่อคุ้นๆน่ะใครเชียร์ใครกันมีเอาเจ้านุ่นลงด้วยใช่ไหม
เออ นุ่นลงด้วยครับกิจที่สิบสอง
เจ้านุ่นลงด้วย คุณปีชาเขาบอกว่าชอบคุณปีชาบอกว่าชอบดูทุกรายการที่จัดมาเลยครับโอ้ขอบคุณคุณปีชาครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณณัฐวัฒน์เชียร์บอกว่าสายลมเย็นสู้ๆนะครับโอ้นี่เห็นไหมแฟนคลับสายลมเย็นเยอะป่าไผ่
อ๋อ ปะป่าไผ่เลสซิ่งนะ
เออวันๆเด็ดใบไผ่สนามพีระหมดแล้ว
คนนะไม่มีแพนด้า
ไม่รู้จะอะไรตรงนั้นนะแต่โอ้โหป๋าเจมส์ seventy one นะครับบอกว่าเพิ่งตื่นนะโป้ง
เพิ่งตื่น สวัสดีครับสวัสดีครับคุณโจนานาซีนอนครับ
โอ้ยโจเซอร์วิสสวัสดีโจเซอร์วิสนครชัยศรี
ครับ อ่า
เหงาอะเด้คันนะเด้แก๊งเขาไม่มาเลย นะ
เดี๋ยวสนามหน้าต้องมา
ไม่รู้จะมาหรือเปล่า
สนามหน้าต้องมาเพราะต้องต้องเอาตั๋วไปบุรีรัมย์
เออ มาเปล่าโจ นะ
นี่มาแล้วครับ ซี เอ็น Roof ครับกำลังมุดขึ้นมา
นี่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 จุลเทพจุลเทพ
คนนี้น่าจะเป็นจุลเทพสุพรรณรัตน์
จุลเทพครับทำสมาธินะฮะทำสมาธินิดนึงฮะระวังดีๆนะครับน้ำเยอะนะครับต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ
ครับ
แล้วก็เราจะ formation lap สองรอบนะครับเออแต่ฝนเริ่มซาละ เห็นเนี่ยเห็นละซาจริงๆดูในกล้องตอนนี้นะฮะ ซี จี เราเห็นเลย นะฮะ พี่ขุนนะฮะพี่ขุนนะฮะพี่ขุนบอกว่าบ้านน้ำท่วมแล้ว <laughs> พี่ขุนโอภาสฮะโอภาสฮะบ้านน้ำท่วมนะ ครับ เอฟ ซี หนู เอ็น เค เอ็น เหรอ เอ็น เค เอ็น นะอ่าคุณชนินเบญญาบอกว่าสายลมเย็นสู้ๆนะครับคุณใจแอนสไลด์ออนบอกว่าแก๊ปคาเออแก๊ปนี่แหมสนามที่แล้วนี่ โดขับเจ้าต้าเอามาขับนะแก๊ปนี่ส่งส่งกับข้าวไปทั่วสนามเลยนะ นะฮะ ระวังกันด้วยนะครับคุณนกไลฟ์สไตล์นะครับเชียร์ทุกคนเลยนะอ่าโอเค เชียร์เบอร์หนึ่งเก้าเก้านะ อ่ะนี่มาแล้วครับหมายเลขแปดสิบครับเป็นจุลเทพสุพรรณรัตน์นะครับอยู่ในคลาส A ครับสู้ๆครับจุลเทพขับ
ครับ
ระวังนะครับน้ำช่วงแยกอโศกนะครับน้ำยังอยู่นะฮะรถเล็กห้ามผ่านนะฮะแต่รถเราลุยฮะ
ครับ ลุยเต็มข้อครับ
เราอะรถรถเราไม่เล็กฮะ
<laughs> ปลายสามนาทีครับขณะนี้
ครับโอ้โหดูฮะ บรรยากาศเห็นไหมแท็กเริ่มแห้งแล้ว
ขยับไปที่กริสตาร์ลำดับที่สามครับหมายเลขหนึ่งสี่ศูนย์ครับอรันเทียนรังสีครับ
อารันเทียนลังสีจินดาหมูหมักบางแสนนี่แหละครับนุ่นต้องโคกับคุณแล้วนะเพราะนุ่นเขาชอบหมูกระทะมาเอานี่หมูหมักได้
ฮะ ไม่เขาอ่าเออเนาะ
เงาก็ใช่ไหมจินนุ่นก็หมูกระทะจินดาหมูหมักไง
นุ่นนุ่นหมูกระทะจินดาหมูหมัก อ่าสบาย
อ่านี่นี่นี่โอ้โห
กิจที่สี่ครับคันนี้หมายเลขหกสิบเจ็ดธีรพัฒน์พิมพาเร
นั่นแหืละครับโอ้โหสู้ๆนะธีรพัฒน์คราวนี้อย่าเพิ่งลงจากรถนะอยู่ยาวๆนะธีรพัฒน์นะหมูบินนะ
อ อ่า
ที บี อาร์ ส่งเข้าประกวดอีกคันนึงนะคันนี้
ครับ
อ่ะ ใครกัน
ก็ต้องไปที่กริดที่ห้า หมายเลขสี่สามเก้าครับวัฒนศักดิ์คงมั่น
นี่ สู้ๆครับพัฒนศักดิ์ครับ เราลุยได้อยู่แล้วเรา ดับเบิลยู อาร์ ซี รถเราอะ <laughs> แรลลี่
ขยับไปที่กริดสตาร์ทลำดับที่หกครับหมายเลขหนึ่งเก้าหนึ่งครับสรวิทย์ซิมเจริญครับ
ใครครับ หนึ่งเก้าหนึ่งครับสู้ๆครับสรวิทย์ครับนี่ เห็นแล้วนะนะฝนนะดูลายดีๆนะครับ
ครับ
โอ้โห
รุ่นนี้รถเยอะนะสามสิบคัน
อีตามูฮัมหมัดนี่แกไม่ลงจากรถเลยใช่ไหมเนี่ย
นี่ฮะมูฮัมหมัดอาเรนอีแตครับนิสสันเซฟิโร่หมายเลขสามสิบเก้า
เฮ้ยตามูฮัมหมัดแกที่ขับคุ้มเลยนะ <laughs> ไม่เออสู้ๆสู้ๆสู้ๆไม่หมดแรงจริงๆ
ปลายหนึ่งนาทีครับโดยน้องสาวสาวจากนิโตะเรซิ่งทัวร์มา
แฟนผมเองครับแฟนผมครับแฟนผมนายอย่ามายุ่งนะ
อ่า
อ่ะวิ่งวิ่งวิ่งตากล้องเห็นไหมเห็นตากล้องวิ่งกลับมาไหมกลับกลับกลับนี่พี่บังครับอดิศักดิ์มาซอครับผู้จัดการแข่งขันครับฟาอีสยูไนเต็ดนั่นเองครับ มีคนถามว่าอยากจะเป็นนักแข่งทำไงไปถามพี่บังเลยฮะ
ครับ
สมัครได้เลยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกริดอื่นกันนะครับตอนนี้กริดสตาร์ลำดับที่เก้าครับหมายเลขหนึ่งหนึ่งเก้าวิสุธรรมดวงแก้วครับกริดสตาร์ลำดับที่สิบ หนึ่งสองสองธนวัฒน์โพสาจันทร์ กริดที่สิบเอ็ด สองเจ็ดเก้าครับนันทชัยถวินมาศกริดที่สิบสองครับหมายเลขหกสิบสองชุติการมวยดีกริดที่สิบสามหมายเลขสามสองสี่ปัญญาคนเพียรกริดที่สิบสี่หมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งเอกชัยชาญวิชัยพจน์ครับกริดที่สิบห้าหมายเลขแปดสิบห้าจตุพรไกรจักรกริดที่สิบหก
สายลมเย็นสายลมเย็น
หนึ่งเก้าเก้าณฤเบศดำมงคลครับกริดสตาร์ที่สิบเจ็ดหมายเลขเจ็ดสิบแปดโอภาสคงทนกริดสตาร์อันดับที่สิบแปดหมายเลขหนึ่งเจ็ดห้าธานินศรีสว่าง กริดที่สิบเก้าครับหนึ่งสี่ห้ายงยุทธแก้วพันธ์กริดที่ยี่สิบครับหมายเลขหนึ่งเจ็ดเจ็ดชาญวิทย์สืบพลาย กริดสตาร์ทลำดับที่ยี่สิบเอ็ดครับหนึ่งหนึ่งหกสุเทพเทพแสงทองกริดยี่สิบสอง หนึ่งสี่แปดสมพรลีทนหาครับกริดที่ยี่สิบสาม สี่สิบแปดปิยชาติมอสะแกกริดที่ยี่สิบสี่หมายเลขหนึ่งสองหกครับวสินสังรัศมีกริดที่ยี่สิบห้า เจ็ดสิบหกครับตีละพงศ์พรชาตรีครับกริดที่ยี่สิบหกหมายเลขเก้าสิบสามนิติธรอัศววรรณสุวรรณครับ กริดที่ยี่สิบเจ็ด หนึ่งสองเก้าสุดฤชาติพิบาลชนกริดที่ยี่สิบแปดหมายเลขสี่สิบวัชระพวงมณีกริดยี่สิบเก้าหมายเลขหนึ่งห้าเจ็ดปิยะตาดิบูลและกริดที่สามสิบหมายเลขเก้าสิบห้าครับณราพงษ์กันเพ่งครับสามสิบคัน ในรุ่นนี้ ซี หกสิบห้า ครับ warm up lap สองรอบ นะครับลดรอบการแข่งขันลงหนึ่งรอบครับ
เรียกว่า สามสิบ คันมาทุกรุ่นเลยนะเนี่ย
สามสิบคันทุกรุ่นเลย
เยอะจริงๆ เยอะมากๆฮะ
ครับ
สวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมด้วยนะครับก็กดไลค์กดแชร์ให้เรานะครับ แชร์กันเยอะๆครับ
ครับ
นะครับ จะได้ให้เป็นกำลังใจกับนักแข่งนะ งานดีๆแบบนี้นะครับ เกิดขึ้นได้นะครับ ต้องขอขอบคุณครับ ยาง TOYOTIRE นะครับ Schaeffler ชิ้นส่วนยานยนต์คุณภาพสัญชาติเยอรมันครับ
ครับ
รถยนต์ Isuzu ครับ
ครับ
สาม เค แบตเตอรี่ White Automotive Liquid
ครับ
พี ที ที Lubricant
ครับ
บี อาร์ ซี Racing Cut Akana CarbonWizard Nitto Racing Performance ECUShop ผ้าเบรก Nexter ครับ
ครับผม นี่ฮะหนึ่งเก้าเก้าเมื่อสักครู่นี้ผ่านจอไปมาในไลน์ของ ดับเบิลยู อาร์ ซี Group B สำหรับเปอร์โยสองศูนย์ห้า
ครับ
หนึ่งเก้าเก้านี่รถของณฤเบศดำมงคลอยู่ในรุ่นมือใหม่
มีเชียร์กันเข้ามาครับหนึ่งหนึ่งเก้าเหรอโป่งปี้เหรอพี่โป่งปี้ชื่อพี่เขาแปลกนะ
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งเก้าวิสุทธรรมดวงแก้วอ่ะ
เออแล้วก็มีเชียร์หนึ่งสี่แปด หนึ่งสี่แปดใคร นะ
หนึ่งสี่แปด
สมพร ลี ลีทน
ลีทนหา
ลีทนทาทีทนหา
อ่า
อ่าเชียร์เข้ามาครับ โอเดอะเบสบอกเชียร์หนึ่งหกหกต่อบางซื่อแล้วก็ช่างหนูชาญวิทย์หนึ่งเจ็ดเจ็ด
ครับ
เอ่อมีใครเชียร์ใครกันอีกอ่ะมีมีชื่อใครบ้างเนี่ยผมก็ไม่เห็นหมดเลยนะ
เยอะมาก เชียร์หนึ่งเก้าเก้ามาแล้วครับวันนี้
อ่ะ
ล่าสุดครับหนึ่งเก้าเก้านี่
ใคร
ใครเอ่ยเดี๋ยวอ๋อเมื่อกี้ไงที่พูดถึงไงที่ลายเปอร์โยเปอร์โยอ่ะนฤเบศดำมงคล
อืม อ๋อ เออ
เข้าสู่การ warm up ในรอบที่สองครับ
รอบที่สองครับเราจะ warm up สองรอบนะครับนี่ฮะฉลามมาแล้วฮะ คุณจะเห็นฉลามไหมฮะนั่นแหละฮะแก๊งฉลามฮะ
ฉลาม ฉลามบุกครับ
ไม่รู้ไปเกยตื้นแถวไหนบ้างหรือเปล่า
อืม
ฉลามฉลามเห็นน้ำไม่ได้เลย กระบะยังไม่ได้แข่งนะครับคุณชนนิกาเดี๋ยวรอฮะเดี๋ยวต่อจากนี้แหละครับมีเรื่อยๆนะครับรอดูไปเรื่อยๆนะครับ
คนรอดูกระบะเพราะอะไรไหมนะ
ครับ
เพราะว่าสภาพอากาศแบบนี้
ขวัญใจมหาชน
ผมว่า กระบะน่าจะสนุกครับ
คุณเจนจีรานะครับบอกเชียร์ตุซีเอ็นลูปโอ้โหเจ้าตุตุสุดทางตรงนะ
ครับ
พี่น้องชาวทุ่งสงนะจะเชียร์เขานะแก๊งเขามาสามคนนะ
หนึ่งสี่ศูนย์ครับบีดีฟ้าจินดาหมูหมัก
อ่า
อ่า
อ่า ซีดีฟ้า
เชียร์เจ้านุ่นมางี้
นุ่นนะ
เชียร์สาม
นุ่นหมูจุ่ม
อ่าเชียร์สามสิบเก้า
ครับ
ป๋าเจมเชียร์สายลมเย็นครับ
ใช่ดิครับ
ขาใหญ่ครับ
ใช่ครับ
เมื่อวานนี้เขามาทดสอบทดสอบระบบนะระบบอินเตอร์คอม
ผมไม่เห็นได้ยินเลย
ไม่เขาเขายิงยาวจากป่าไผ่นะขึ้นไปยูเทิร์นหลังเขา
เออ ไม่เห็นได้ยินเลย
เออ
โป้งโป้ง แกพิมพ์มาหาผมอะโป้งโป้ง
โอ้
โป้งตลอดอะพี่เจมอะ
แล้วมาก็ไม่ขึ้นมาทักมาถ่ายเนาะป๋าเจมเนาะ
ยินดีต้อนรับทุกคนที่เข้ามานะครับที่กดไลค์กดแชร์ให้เรานะครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ
บางเซนนะฮะบางเซนบอกว่าเปอร์โยสามศูนย์หก น้ำเงินสามสี
เบอร์เก้าสาม
เบอร์เก้าสามสู้สู้เบอร์เก้าสามใคร
นิธิธรอัศววรรณสุวรรณ
โอเคโอเคนี่ฮะนี่ฮะเจ้าฉลามนะฮะ
<coughs> ฉลามอยู่หน้าครับนุ่นหมูกระทะอยู่หลังครับ
ครับเดี๋ยวจะปิ้งฉลามให้ดูฮะ เดี๋ยวจะจับใส่ถาดให้ดูเลยฮะ
อืม จะจับผัดชาเลยนะอื
เออดูนะฮะ
ม
นี่ครับ อาร์ เซเว่น นะครับ
โอ้โหต้องตั้ง
เดี๋ยวนี้โอ้โหตั้งแถวตั้งนู้นเลยเหรออ๋อดึงช้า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 
ดึงช้าดึงช้าเพราะมัน warm up สองรอบไง
ใช่วอร์มสองรอบนะครับ
อ๋อต้องดึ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 งท้ายให้เข้ามาติดหน่อยนึง
โอ้โหวินยูสไลด์ออนนะฮะ ยูวอสนะฮะคุณไม่มาแข่งนะฮะ
อ๋อ
สวัสดีวีเทคอ่ะ
อ๋อเออไม่เห็นสนามนี้ไม่เห็นสวัสดีวีเทค
เออ นอนอยู่บ้านนะดิไม่ยอมมาสวัสดีใครแล้วเมื่อวานมาครั้งที่แล้วมันสวัสดีทั่วสนามเลยมารยาทงาม
เออ เป็นไงล่ะสวัสดีวีเทค
เออแม่งจอดสวัสดีทุกโค้งเลย โถน่าสงสาร
<laughs> พวกโดน โดน สี่ จี หกสาม สอยเขาให้
พวกสวัสดีทุกกองยางเลย โถ วินยูเอ้ย
เออ
นี่ฮะหนึ่งห้าเจ็ดนี่ใครครับนะคันสุดท้ายเนี่ย
หนึ่งห้าเจ็ดคันสุดท้ายปิยะตันวิบูลย์ครับ
นี่ฮะเห็นไหมฮะลงได้ฮะเขามีหลายคลาสนะครับเพื่อนๆนะครับที่ดูอยู่มีคลาส junior คลาส A คลาส B คลาส C
ขาดมือใหม่
มีมือใหม่นะครับ
นะครับมือใหม่มือเก่า
คือ ใช่ครับ
นะครับ
หน้าเก่ามือใหม่ก็มีฮะ
หน้าใหม่มือเก่าก็มีนะฮะโอ้
เออ ตัดมือมามั้งฮะ
อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นโอ้
อ๋อวินยูบอกติดสอนครับ สอนคนสอนสอนใครได้ป่ะฮะคนอย่างคุณน่ะ
อืม ติดสอนหรือติดสอบ
ติดสอนติดสอนติดสอน
ติดสอนอ๋อ
คือเขาเปิดแบบพวกคลาสแบบค้าขายออนไลน์อะไรเงี้ยฮะเขาประสบความสำเร็จทางด้านออนไลน์
อ๋อ แอม แอมระยองบอกสายลมเย็นอย่าหมุนนะเว้ย ไม่หมุนครับตอนนี้
อันนี้คุณเชียร์ใช่ไหมฮะ
เชียร์ครับเชียร์เชียร์
คือคุณพูดแบบนี้มั้ยคุณเชียร์ใช่ไหมฮะคุณแอมระยองฮะ
สายลมเย็นเขาพัฒนาแล้วครับเขาไม่หมุนโชว์แล้วครับ
นี่ใช่ครับสายลมเย็นนี่มีเอกชัยชาญวิชัยพจน์ก็คือจากโตโยต้าพัทยาเนี่ยหนึ่งศูนย์หนึ่งพูดปุ๊บมาเลย
อ้าวโตโยต้าพัทยาหนึ่งเก้าเก้าแปด
นี่หนึ่งศูนย์หนึ่ง ใช่ ใช่ครับ แต่ก่อนผมก็เป็นลูกค้าเขานะครับ
อ่าต้องต้องจับจับตบตบให้เข้าขบวนหน่อยครับตบตบให้เข้าขบวนหน่อยติดติดกันนิดนึง
อ่านิดนึงครับ เอ่อนี่สุดยอดเลยนะครับ
ครับ
เห็นไหมฮะพลานุภาพพลิกโลก
ครับ
ขับเร็วก็มันขับช้าก็หนุก
เอาแล้วครับตอนนี้ข้างหลังครับ traffic jam เรียบร้อยครับไม่ต้องแปลกใจครับเพื่อนหลุดขบวนฮะ
อ่า ใช่ใช่มันจะได้ต่อกันให้เป็นไอ้นี่นี่ในสนามต้องมาบอกแล้วขึ้นมาขึ้นมา
อ่า
นะครับ สี่เออ
เพราะว่าถ้าแตกแถวจะไม่ปล่อย
ครับ
ก็
คุมเกมโดยนั่นแหละฮะ
นั่นแหละ
อ้าวอ๋ออธิชัยไม่ได้มา
น่าเสียดายอ่ะมาดูขั้นตอนการสตาร์ทในรุ่นนี้ครับ สี่หกห้า ครับ เอาละครับไฟดับแล้วนะครับการแข่งขันในรุ่นของ สี่หกห้า ออกสตาร์ทเวลานี้แล้วเปิดเกมได้สวยครับจุลเทพสุวรรณรัตน์ครับดึงออกมาเป็นอันดับที่หนึ่งยิงยาวๆสวยๆอารันเทียนรังสีตามมาเป็นอันดับที่สองวัฒนศักดิ์คงมั่นครับมาเป็นอันดับที่สามแล้วตอนนี้วัฒนศักดิ์ขยับขึ้นมาเป็นตำแหน่งที่สองครับ
แล้วแล้วครับแท็กเริ่มเริ่มเริ่มแห้งลงนะนะฝนมันขาดเม็ดไปแล้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มน่าจะสนุกขึ้นนะครับ
ใช่
เราจะทำการแข่งขันด้วยกันห้ารอบสนามนะครับเพราะลดรอบลงไปนะครับในรุ่นนี้นะครับ
ครับ มีพี่
ไปครับ
มีพิสตาร์เป็นหนึ่งคันครับอธิชัยชนะโค้ชจาก ซี เอ็น Root
ใช่ครับเหมือนก็มีปัญหา
อ่า
ผู้นำครับต้องเนี่ยฮะเดี๋ยวไล่เรียงกันนิดนึงนะครับแป๊บหนึ่ง
จุ จุลเทพสุพรรณรัตน์ครับนำมาเป็นอันดับที่หนึ่งโอ้แล้วดูเปอร์โยครับ
เอาเอาเอาไอ้มูฮัมหมัดครับ <laughs> มูฮัมหมัดเกือบเกือบม้วน
มูฮัมหมัดเกือบจะมูฮัมม้วนแล้วฮะ
มูฮัมหมัด โอ้มูฮัมหมัดเอ้ยดูฮะเนี่ยฮะเซฟิโลเนี่ย
ฐาน อย่างที่ผมบอกไว้ตอนเมื่อก่อนครับว่าฐานล้อสั้นย่อมได้เปรียบครับตรงนี้สำหรับจุลเทพสุพรรณรัตน์
ครับไปแล้วประโยผมไปแล้วไม่รอแล้ว แท็กเริ่มจะดีด้วยนะครับ นี่เจ้าฉลามยังอยู่ครับเจ้าฉลามยังอยู่ นี่เอาตุ๊เอาตุ๊เอาเนี่ยตุ๊ก็มาฮะตุ๊ก็มานี่มาแล้วครับแยกกระโศกเห็นไหม แยกกระโศกน้ำเริ่มลดลดลดแล้วฮะเห็นไหมฮะ
ครับ
เห็นไหมฮะ
มุดขึ้นมาจากด้านหลังแล้วมูฮัมหมัดปั๊บด้านหลังตามมาด้วยชุติการมวยดีครับอีกหนึ่งคันนี่อันดับสองกับอันดับสามนะท่านผู้ชม
เอาแล้วเริ่มมาแล้วครับนี่ครับ หนึ่งสี่ศูนย์ครับหนึ่งสี่ศูนย์อารันเทียนลังสีนะครับอารันเทียนลังสีจินดาหมูหมักครับไล่กดดันกับธีรพัฒน์พิมพาเรือครับ
ครับ โอ้โหเราด้านหลังครับชุติการม้วยดีจะเปิดลายแซงมูฮัมหมัดขึ้นไม่ได้ครับไม่ถึงฮะ
โอ ย ไม่ได้ไม่ได้ครับอย่าใจร้อนครับใจเย็นๆครับมันยังลื่นอยู่ครับ
ครับ
นี่ครับคุณเอกพัทยาครับหนึ่งศูนย์หนึ่งนี่ฮะนี่แหละฮะสายลมเย็นเลสซิ่งครับป่าไผ่ของเขา
โอ้มูฮัมหมัด
มูฮัมหมัดครับแกไล่เหยียบน้ำอย่างนี้ไม่ได้มันเป็นกระเด็นใส่ชาวบ้านเขา โอ้โห
โอ้แล้วมูฮัมหมัดบานออกไปอย่างนั้นเสร็จนุ่นผักกาดครับขยับขึ้นมาได้อีกหนึ่งอันดับแล้วตอนนี้ขึ้นมาเป็นอันดับที่ห้าครับ
เอา มาแล้วครับนุ่นผักกาดครับมาตามสั่งจินดาหมูหมักแล้วครับอารันเทียนลังสีรอก่อนนี่หมูหมดจะเติมหมูไปไหนแล้วโอ้โห
เออ เอาแล้วตรงนี้ยังไงสุดทางตรงครับกลับกลายเป็นวิสุธรรมดวงแก้วครับแซงรถแซงชุติการมวยดีขึ้นมาหนึ่งอันดับแล้วกำลังจะจะแซงจินดาหมูหมักด้วยครับ
เฮ้ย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 นุ่น
จินดา
นุ่นนุ่นมาแล้วโอ้โหนุ่นมาแล้วเอาเฮ้ยจินดาจินดายังไงอารันเทียนลังสีโดนนุ่นช้อนไปแล้วครับไปแล้วครับนุ่นได้หมูแล้วครับนุ่นได้หมูแล้วครับ
นุ่นได้หมูแล้วนุ่นไปลิ้วเลยครับตอนนี้
นุ่นได้หมูแล้วครับไปแล้วครับเอาเอาหมูไปลงกระทะตัวเองแล้วครับตอนนี้ตักหมูจากถาดมาแล้วครับโอ้โห
แล้วข้างหลังวิสุธรรมดวงแก้วครับสอยจินดาหมูหมักขยับขึ้นมาอีกหนึ่งอันดับครับ
ครับ
ทำให้ตอนนี้จินดาหมูหมักลงไปเจอแก๊งฉลามฮะ
ครับเอาแล้วครับมาเจอฉลามอีกแล้วล่ะ
โอ้เจอฉลามอีกแล้ว
เอามามาดูมาดูเอาพิมพาโดนอีกแล้วพิมพาก็โดนครับโอ้โหนุ่นนุ่นขับเดือดมากฮะนี่สองเจ็ดเก้า
โอ้ โอ้ยนุ่น นุ่นเหมือนตอนนี้พอแท็กมันเริ่มแห้งเธอเริ่มเข้าที่อ่ะ
ใช่ เริ่มเข้าที่นะครับเห็นเห็นเลย
ไล่เก็บไล่เก็บทีละคันตอนนี้ขึ้นมาเป็นอันดับที่สี่แล้วครับ
เออ เออรอบแรกรอบสองนุ่นยังช้าๆนะครับพอตอนนี้นุ่นมาเร็วดีทีเดียวเลยนะฮะเนี่ยฮะชุติการมวยดีนะครับหรือฮาร์ลีควีน
อ่า ครับ
ชื่ออย่างเป็นทางการเขาก็คือฮาร์ลีควีนนะฮะแต่เพื่อนๆเขาชอบเรียกเขาเรียกอันเนี้ยอะไรนะหมูกระทะเออ
อาลีควิน เมื่อก่อนผมเมื่อก่อนเรียกอะไรนะอ่านุ่นนุ่นเอ่อนุ่นสเมิร์ฟหรืออะไรสักอย่างจำไม่ได้ละ
อ๋อเออเออ
เฮ้ยเฮ้ยนุ่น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 ทำไรเฮ้ยนุ่น
เออ นู่นนู่น นู่นไปเติมเตาไงโอ้โหพูดมากไม่ได้เลยอย่าไปเชียร์มากนะเดี๋ยวนุ่นเดี๋ยวนุ่นออกอาการ
โอ้ ย
ผมพูดอะไรมากไม่ได้นะฮะนักแข่งนี่ชอบออกอาการโชว์ไม่รู้เป็นอะไร
ตอนนี้ผู้นำยังคงเป็นจุลเทพสุพรรณรัตน์ครับอันดับที่หนึ่งตามด้วยวัฒนศักดิ์คงมั่นและก็ดูจากตรงนี้ชุติการมวยดีขยับขึ้นเป็นตำแหน่งที่สามครับ
ครับ ครับ ครับนี่ฮะ เอาไล่กันมาครับนี่ครับโอ้โห บี เอ็ม เอส นะครับ อาร์ เซเว่น นะครับ
ตอนนี้เนี่ยชุติการมวยดีต้องแซงวัฒนศักดิ์นะครับเพราะว่าตอนนี้เธอเป็นที่สองคลาส B ถ้าจะเอาที่หนึ่งคลาส B ก็ต้องขยับขึ้นเป็นตำแหน่งที่สองให้ได้
อ่าเดี๋ยวก่อนวัฒนศักดิ์หายไปไหนเราไม่รู้
นู่นน่ะ
เออนี่ผู้นำนะผู้นำครับหมายเลขแปดศูนย์ครับ
โอ้จุลเทพครับนำแล้วนำห่างเนี่ยครับอันดับที่หนึ่งคลาส
เออ
B ครับ
อ๋ออยู่นี่
อันดับที่สอง overall
หนีฉันพ้นไหม
ผมว่าไม่รอดผมว่าไม่รอด
มาแล้ว มาแล้ว
ผมว่าไม่รอดดูแวว
มาแล้วครับโอ้โหเธอมาพร้อมตะเกียบครับ <laughs> เธอจะคีบหมูให้ดูครับเมื่อกี้คีบหมูมาได้ชิ้นเลย
ตอนนี้เธอเดินไปทุกกระทะเลยครับกระทะไหนสุกหนูเสร็จหนูล่ะค่ะ
เตาไหนสุกแล้วเสร็จแน่นอนนะอย่านะครับนี่ครับเจ้าฉลามครับโอ้โหขับดีนะ
เอาแล้วใครม้วนไปหนึ่งครับเมื่อสักครู่นี้เห็นว่าแวบมา
ใครฮะ ไหนฮะ แล้วฮะ
ไม่แน่ใจว่าเป็นรถของวิสุธรรมดวงแก้วหรือเปล่า
เออ นี่หนึ่งสองสองครับไล่ตามมาครับธนวัฒน์โพสาจันทร์ครับอยู่ในคลาสซีนะครับ
ครับ
ธนวัฒน์บอกว่าจากสายลมเย็นเลสซิ่งนะครับไล่ตามกัดฉลามครับฉลามหนีไปฉลาม <laughs> ฉลามหนี หนีเดี๋ยวนี้สายลมเย็นมาแล้ว
นี่ นี่หนึ่ง หนึ่งสองสองนี่สายลมเย็นใช่ไหมพี่
ใช่ครับหนึ่งสองสองเนี่ยแก๊งสายลมเย็นครับแล้วฮะ
อืม ครับเมื่อสักครู่นี้ที่หมุนไปครับหกสิบเจ็ดครับธีรพัฒน์พิมพาเรือครับ
ครับ
ร่วงลงไปจากตำแหน่งที่สี่ตอนนี้ไหลยาวแล้ว
เอาแล้วครับฉลามครับไปครับเน็ตออโต้ช็อปเห็นไหมหนีฮะหนีหนีได้หนีไปฮะฉลามครับ
ฉลามบอกสบายๆครับพี่อากาศแบบนี้เนี่ยมันทางของผมฮะ
<laughs> จริงหรือเปล่าเห็นโดนจังเลยฉลามทางของผมอีกแล้ว เอานุ่นยังอยู่ฮะ
นุ่นตอนนี้เป็นอันดับที่สาม overall ครับแต่เป็นอันดับที่สองในคลาส B
ครับ ว่าไงฮะ
โอ้โหดูลายเธอเปิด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 อย่างนั้น
โอ้เปิดกว้างมา เอานี่มาดีกลุ่มมาเอาอาที่ชัยชนะคดมาได้แล้วเหรอนะ
มาแล้วมาแล้ว
เออ
สตาร์ทจากอ่าสตาร์ทจาก pit lane
ผิด เออแล้วนี่หนึ่งสี่ศูนย์ครับอารันเทียนรังสีครับ หรือหมูหมักนั่นเองครับจินดาหมูหมักนะจ๊ะอ่าหนีครับอธิชัยชนะคตมาแล้วครับนี่ครับหนึ่งศูนย์หนึ่งนี่คือคุณเอกนะครับเอกพัทยานะครับ
จินดาหมูหมัก ครับ
อ่าวิ่งหนีมาครับอธิชัยชนะคตครับโกรธอะไรมาครับแซงใหญ่เลยฮะ แซงใหญ่เลยครับดูครับดูฮะเบอร์เก้าเลยครับดูฮะไล่กดดันไล่บี้ชาวบ้านก็ไปหมดเลยฮะ
จินดาหมูหมักนี่หลังจากเจอแซงเข้าไป สามสี่ คันเมื่อคู่ตอนนี้เหมือนจะเป๋ครับลงมาอยู่ข้างหลังเลยฮะ
เออรถอาจจะมีปัญหาก็ได้นะ
เออนี่ผู้นำครับโอ้โหสบายๆตรงนี้สุรเทพสุพรรณรัตน์
เอาแล้ว เอาโศกน้ำเริ่มแห้งแล้วฮะรถเล็กผ่านได้แล้วฮะ
ครับ ครับ
เอาแล้วครับเดี๋ยวมันต่อครับฝนเริ่มหยุดให้เราแล้วครับ
สนุกฮะตอนนี้สนุกแล้วโอ้โหแล้วดูการแก้ครับแก้พวงมาลัยครับสุรเทพสุพรรณรัตน์
อืม นะครับ ฝีมือนะครับผมบอกเลยครับรถเล็กๆก็ขับแบบถนนถนนเปียกเนี้ยแท็กเปียกเนี้ย
อ่า
โอ้ เอาแล้วครับนุ่นเข้ามาติดอันดับสอง overall แล้วครับแล้วอันดับสอง overall ติดรถช้าครับเอาแล้วครับนุ่นครับนุ่นปากกาตรงนี้ครับจะขึ้นแซงได้ไหมครับจะแซงได้ไหมครับ
ดอก
รถช้าเปิดให้แล้วครับ
ดอกนี้นุ่นต้องแซงเพราะมันมีผลนะครับเพราะเป็นการชิงตำแหน่งที่หนึ่งในคลาส B สำหรับชุติการมวยดีไหนต้องดูทางตรงครับว่าจะเป็นยังไง
โอ้โหเข้าสู่รอบสุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวมาดูทางตรงกันครับมาแล้วครับเข้ามาสู่ทางตรงครับเอาแล้วครับหมายเลขหกสองครับหมายเลขหกสองครับคือนักแข่งหญิงครับเจ้านุ่นผักกาดครับไล่กดดันครับไล่กดดันวัฒนศักดิ์คงมั่นเข้าไปครับเอาอะไรเกิดขึ้นได้ครับนี่เอาแล้วครับนะ
ตรง ตรงนี้วัดดูครับใครจะเลือกกันโอ้แล้วนุ่นเปิดขวาเปิดขวาเปิดเยอะไปเปิดไปไหนฮะ
เฮ้ย เอ้ยเอ้ย เฮ้ยนุ่นอะไรรถเหมือนเลี้ยวไม่เข้า
นุ่นเบรกล็อกครับเมื่อสักครู่นี้ล็อกฮะ
ใช่ไหม โอ้โหน่าเสียดายครับมาดีๆครับแต่ยังไม่เป็นไรครับนุ่นใช้จังหวะนี้ครับกลับมาได้ครับ
โอ้
หมาโดนเสียไปหนึ่งตำแหน่งเลยนะฮะ
โอ้กลายไปไปโดนด้านหลังขึ้นครับ
ใช่ใช่ เอาละครับแต่ติดรถช้าไงติดรถช้าไงเอาไปครับเพื่อนโบกมือให้ไปก่อนครับพี่พี่ไปก่อนเลยครับ
อ่า
นะครับสี่สามเก้าครับวัฒนศักดิ์คงมั่นครับ และอันดับสองนะฮะและอันดับสามก็คือหนึ่งหนึ่งเก้าคือวิสุทธรรมดวงแก้วนะฮะ
ตรงนี้ต้องลุ้นครับวัฒนศักดิ์คงมั่นนี่เป็นผู้นำในคลาส B เป็นอันดับสอง overall นะครับในขณะที่ตอนนี้เป็นการชิงตำแหน่งที่หนึ่งในคลาส B
ครับ
ระหว่าง สี่สามเก้า กับ หกสอง
ครับ
นะครับโดยมี หนึ่งหนึ่งเก้า อีกหนึ่งคันครับวิสุธรรมดวงแก้ววิสุธรรมนี่ขึ้นมาเป็นอันดับที่สามนะ
โอ้ โอ้โหเจ้าฉลามก็มาเหมือนกันครับ ณัฐชัยครับสวินมากครับขอขอแจมด้วยครับเห็นเห็นติดติดกันนะขอแจมด้วยนะครับแล้วก็ตามมาด้วยสายลมเย็นอีกคนครับทวัฒน์
ครับ
ธนวัฒน์นะฮะโพสาจันทร์นะฮะ
สบาย
นี่นี่ผู้หนึ่งเนี่ยอันดับที่หนึ่งเนี่ย
อันดับที่หนึ่งสบายๆครับ เตรียมตัวเข้าทางตรงแล้วสำหรับจุลเทพสุพรรณรัตน์ออกตัวได้ดีนะครับแล้วก็ยิงยาวแล้วก็ขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งแล้วก็นำยาวจนตอนนี้ครับกำลังจะรับธงตามหมากรุกไปครับ
ครับ อ่าเดี๋ยวมาดูฮะโอ้โหเหมือนเหมือนช้านะจริงๆเร็วนะ
เร็ว
<laughs> เร็ว
เร็วนอ
ไอ้ดูในนี้เหมือนช้านะครับ
ครับ
อ่าเร็วครับอ่า
เรียบร้อยครับรับธงตามหมากรุกไป
อ่าผ่านตรงมาลุกไปแล้วอ่าเดี๋ยวมาดูดีกว่ามาลุ้นสองสามดีกว่ามาลุ้นสองสามหน่อย
นุ่นยังไงนุ่นอันนี้อันดับที่สองครับสี่สามเก้าวัฒนศักดิ์คงมั่นและเป็นอันดับที่หนึ่งในคลาส
อ้าว ครับ
B ครับ
ครับ แล้วนุ่นหายไปไหนอ่ะ
เออ
เออนุ่นหายไปเลย
นุ่นหายครับ
อ้าวชุติการมวยดีครับหายไปแล้วครับ กลายเป็นว่าวิสุทธิวิสุทธรรมดวงแก้วขึ้นมาเป็นอันดับสามแล้วก็นันทชัยเจ้าฉลามขึ้นมาเป็นที่สี่
เอา ชุติการมวยดีพังครับ
นั่นไง โอ้เป็นอะไรครับอันนี้ไม่รู้เกิดอะไรเกิดขึ้นครับโอ้โหน่าเสียดายครับน้องนุ่นครับ
ยังไรหรือ โอ้แล้วดูเธอเดินครับ
อืมโอ้โห
โอ้
รอบสุดท้ายแล้วนะครับ
เดิน
รถมีปัญหาอ้าวโอเคครับเดี๋ยวไปแก้ไขกันครับ
ครับผมก็ต้องสู้กันต่อครับตรงนี้ครับอ่ะชมหน้าแชมป์ครับจุลเทพสุพรรณรัตน์ครับในรุ่นของ ซี หกสิบห้า ครับ
เดี๋ยวรุ่นต่อไปมันมีความมันมารออยู่
โอ้โหดูดูรุ่นต่อไปแล้วนะผู้ชม
นี่แหละคนที่รอ
บอก บอกเลยอย่าไปไหนครับเข้าห้องน้ำดื่มน้ำ
รีบรีบเลย
เตรียมอะไรให้เรียบร้อยรุ่นต่อไปเดี๋ยวผมบอกเลยมันแน่นอน
รุ่นอะไร ปิกอัพมันลือโลกอะ
สิบเจ็ด ปิกอัพชิงแชมป์โลกฮะ
นั่นแหละใครที่อยากจะมาดูแลปิกอัพมาแล้ว
ครับนี่ครับสรุปห้าอันดับแรกครับจุลเทพสุพรรณรัตน์วัฒนศักดิ์คงมั่นวิสุทธรรมดวงแก้วนันทชัยถวิลมาศและธนวัฒน์โพสาจันทร์ครับห้าอันดับแรกครับในรุ่นของ ซี หกสิบห้า นะครับรุ่นนี้มันจะมันสนุกสนานขนาดไหนไฮไลท์รออยู่แล้วพักชมน่าสนใจเดี๋ยวกลับมาพบกันต่อครับ